พี่น้องครับสักจัดครับ สุขไหนจะเท่าเรา <laughs> บ้าบอไปพี่น้องหกสิบแปดปีแล้วตายเมื่อใดสั่งแม่มัน อ้าวนี่คือ สวนกล้วย คุณนายสวัยกับท่านไพรัตน์นะครับ เมื่อก่อนผมครับนี่เห็นไหมมะนาวตั้งแต่ปีห้าแปดยังมีให้เห็นอยู่ด้วยครับนี่ หลังจากที่ผมบอกถ้าไม่ได้เผาทิ้งเลย นะ เผาแล้วมันยังรอดตายอ่ะคิดดูดิ วันนี้จะให้ดูท่านดู สวนกล้วยนะ ปกติสวนกล้วยก็จะโรกนะครับเพราะไม่ได้ทำเนาะ ทั้งใบแห้งใบอะไรสารพัดเห็นไหม แล้วมีคนเลี้ยงตั๊กแตนมาทำให้เนี่ยมันสุดยอดเลยนี่ นู่นน่ะ โอ้ยบักงามเลย เห็นไหมครับฝั่งโน้นทำแล้วอันนู้นก็ทำแล้วเห็นไหมครับนั่น สวยงาม คุ้มไหมท่านว่า ไม่ต้องเสียตังค์แค่บาทเดียวเนี่ยมีคนมาทำสวนให้นี่ มันสุดยอดว่าท่านว่า เอาดูที่ยังไม่ทำพี่น้องนี่ฝั่งโน้นยังไม่ทำเห็นไหมครับนี่คือฝั่งที่ยังไม่ทำ เป็นอย่างนี้หมดนะครับนี่ นี่เป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมครับหญ้าท่วมจะไม่รู้งูไม่รู้สิงสาราสัตว์เต็มไปหมด แต่คนเลี้ยงตั๊กแตนไม่ย่านลุย นู่นทางโน้นก็งามงามเดี๋ยวเดี๋ยวให้หมดกล้วยป่านี้ก็จะเลิกเลี้ยงแล้ว ตอนนี้กำลังมีความสุขอยู่ เมื่อเช้าก็ไปขายของที่หน้าศาลากลาง ไม่มีเวลาถ่ายคลิปแล้วครับขายดีเกิน <laughs> เมื่อเช้านี่บ่ค่อยดีมาเลยดอกพี่น้องคนก็หลายหลายอากาศก็ดีดี เพิ่นก็ย่างไปย่างมาเจ้าของกินขายดีครับ นะ แสดงว่าขาประจำผมนี่ท่านยังใช้ดินไม่หมดถ้าหมดท่านก็มาแล้วไม่รู้ว่าทำเป็นคนบึ้มบั้มบึ้มบั้มบึ้มบั้ม ก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะเพราะดินก็ซื้อบางทีก็ซื้อทีละ ห้าถุงหกถุงมันก็ยังใช้ยังไม่หมดใช่ไหม แล้วก็เมื่อเช้าก็ได้ขายมูลไส้เดือนจนหมดนะครับประมาณสี่สิบห้าสิบถุงก็โอเคละ นะได้สนุกสนุกได้มาสี่ห้าร้อย แล้วก็ซื้อกับข้งกับข้าวไปฝากลูกสาวมัดแอ่งแสงกัน อันนี้ถือว่าเป็นผลพลอยได้นะครับ ตอนนี้รัฐบาลเขามีนโยบายจะจ่ายเงินเดือนเดือนละสองครั้ง <laughs> ไม่รู้เงินบำนาญด้วยหรือเปล่าเนี่ย ปวดหัวคักระบาดเลยพี่น้องเอ้ย เป็นหนี้เป็นสินจะหากันยังไงเนาะบาทเนี่ยเนาะ อ่ะว่ากันไป เป็นนโยบายนะครับเป็นนโยบายของครม.ชุดใหม่ เห็นจะมีการลดน้ำมันด้วยลดค่าไฟฟ้าลดอะไรต่างๆ คงจะบอกว่าจะลดตั้งแต่วันที่ยี่สิบกันยาถึงสามสิบเอ็ดธันวา พอหนึ่งมกราก็จะขึ้นใหม่ <laughs> ถือว่าได้ลดแล้ว <laughs> แซวเล่นเด้อแซวเล่นเด้อ ไม่สัญญากับประชาชนไว้ไง ว่าจะเป็นรัฐบาลต้องลดน้ำมัน ลดค่าน้ำมัน ลดค่า ไฟฟ้า ลดค่าน้ำประปาอะไรต่างๆนะความจริงอ่าก็เป็น คนที่มานั่งกระทรวงนะก็ คนเดิมนั่นแหละนะแต่ครั้งที่แล้วไม่ได้ทำ คนที่เคยเป็นรัฐบาลเนาะชื่ออะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้ก็ว่าจะทำแล้วขึงขังเลย ถ้ารัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขก็ขึงขังเหมือนกัน จะมีแท็บเล็ตมาแจกอีกโอ้ยม่วนกุ๊บเหรอพี่น้องไง แท็บเล็ตครูแท็บเล็ตนักเรียน ตอนเป็นผู้บริหารอยู่ก็ปวดหัวกับแท็บเล็ตนี่แหละ ถ้ามันซื้อตามระบบไม่เป็นไรหรอกแต่มันส่งมาในสิมันช้ำใจ เสียมาก็ไม่รู้จะไปซ่อมที่ไหนเพราะว่าไม่ได้ซื้อในพื้นที่ ลอยลงมากลางอากาศเลยมาวางตุ้มโรงเรียนเลย มึงต้องรับบ่รับมึงตายนั่นคือระบบราชการไทย นะไม่ใช่ประเทศไทยนะครับประเทศไหนก็ไม่รู้ อันนี้ก็อ่ะว่ากันไปเราก็เสียแล้วเราก็บ่นบ่นไป คนที่อยู่ก็สู้กันไป ตอนนี้เขากำลังเปิดเผยเงินเดือนนะครับใน Google อ้าวเงินเดือน ขั้นต้นเท่าไหร่ นะ พอจะจ่ายสองงวดจะจ่ายยังไงอะไรยังไงเข้าไปดูนะครับใครที่รับราชการอยู่คนก็เสียณอยู่ก็ก็ดูเหมือนกัน เดี๋ยวมาแล้วโดนหักหนี้หมดงวดแรกกินเกลือต่อไป <laughs> ก็เป็นเรื่องความสุขเนาะ พูดสนุกสนุกครับอย่าไปซีเรียสนะผมไม่ซีเรียสนะอย่าไปเครียดกับผม ผมพูดเล่นๆตามเรื่องตามราว ใครเครียดตายเด้อผมรู้เรื่องเนี่ยผมว่าตายน้ำเด้อบอกให้จ้ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้าครับผมบุญรักษ์ คลองมิ่งครับสวัสดีครับ